สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทคคอนโซลนะครับผมอันนี้จะเป็น งาน zoomerx นะครับผม zoomerx ใส่ได้ทั้งเก่าและ All New นะครับผมถ้าเอาตัวนี้ไปใส่ตัวเก่า ตรงนี้มันจะเหลือประมาณ1เซนติเมตรเนาะเพราะว่ามันบอตรงนี้แล้วใช่ไหม แต่ว่าข้างล่างใส่ด้วยกันได้ครับผม การยึดก็คือนี่ครับ นี่ฮะตัวยึดนะ เข้า curve เลยครับผมเข้า curve ยึดน็อตเลยครับผมแล้วก็มีไฟสีนะครับอันนี้ test เป็นงานไปนะครับ สักครู่นะ วันนี้หลายชิ้นนะครับ ทำงานดึกเลยครับแล้วก็ จะมีไฟสีนะครับ ไฟสีให้ตามสั่งครับผม สวยๆงามๆ ติดตั้งง่ายแล้วก็อันนี้จะเป็น เวฟ125 i All New 125ครับปลาวาน All New LED อันนี้จะเป็นไฟสีนะ ดอกซับเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ครับเพราะว่าสินค้าในตลาดหมดครับผม กลาง5แล้วก็แหลม นะครับผมอันนี้จะเป็นคลิปคร่าวๆนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ พอดีเปิดรายการก็มาดีครับไว้นะครับ เดี๋ยวจะเทสเรื่อยๆนะคืนนี้ เบสมาดีครับตัวนี้เล่นง่ายแล้วก็บึ้มเลยครับผม นี่ฮะ เร่งอีก คร่าวๆครับผมแล้วก็อันนี้จะ ทำให้บางที่สุดนะครับนี่ฮะ บางเลยครับผม ประมาณครึ่งเซน เพื่อให้ใส่ได้ง่ายๆครับผม